หรือเปล่า ถึงเรื่องราวที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรก อ่านี่คือ basic นะเราจะเปลี่ยนเป็นการตีคอร์ดเป็นลง ลง ขึ้นลง ขึ้นลง ลง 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 ขึ้นลง ขึ้นลง ลง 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 ขึ้นลง นะครับ เอามาแทนที่เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น สามแบบเนี้ย เหมือนกันนะครับ แต่ความหนาแน่นในการเล่น นะครับ ต่างกัน ไม่บอกเธอรู้หรือเปล่า ถึงเรื่องราวที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรก ตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงว่าน้องนี้พี่รักคุณดี ไม่บอกเธอไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแค่ หัวใจพี่ยังพรือโฉ ก็แค่ผู้ชายอยู่โบแถมยังออโซ รักของพี่ รักนี้แค่รักยอกยอง